สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูมดนะคะออกมาธุระข้างนอกเจอฝนค่ะ แล้วเด็กๆล่ะคะ เจอฝนเหมือนคุณครูมดไหมเอ่ย ครูมดก็ระหว่างที่เจอฝนที่ฝนตกใส่อยู่ตอนนี้คุณครูมดก็สงสัยค่ะเด็กๆ ว่าฝนเนี่ยมันตกลงมาได้อย่างไร แล้วฝนมันเกิดขึ้นมาจากไหน เด็กๆสงสัยเหมือนคุณครูมดไหมคะ นั่นนะสิ ฝนมันเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วฝนมาจากไหน อ๋อพอดีเลยค่ะเด็กๆ วันนี้วันศุกร์นะคะ เรามาทำการทดลองเรื่องฝนกันไหมคะเด็กๆ วันนี้คุณครูมดนะคะ ก็จะนำการทดลองเกี่ยวกับฝนมาฝากเด็กๆค่ะ ว่าฝนนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้ววัฏจักรของฝนเป็นอย่างไร เด็กๆพร้อมกันไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำการทดลองพร้อมๆกันเลยไหมคะเด็กๆ เราจะได้คลายข้อสงสัยกันค่ะ ว่าพี่ฝนเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
การทดลองวิทยาศาสตร์ เรื่อง การเกิดเมฆ หมอก ฝน อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลอง บีเกอร์ หรือเด็กๆจะใช้แก้วน้ำที่มีขนาดใหญ่แทนก็ได้นะคะ จานแก้ว น้ำร้อน น้ำแข็ง เรามาดูขั้นตอนในการทดลองกันเลยค่ะ นำน้ำร้อนใส่ลงไปในบีเกอร์ ใส่น้ำแข็งในจานแก้ว แล้วนำจานแก้วที่ใส่น้ำแข็งวางลงบนบีเกอร์ที่ใส่น้ำร้อน แล้วลองสังเกตนะคะว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เด็กๆจะสังเกตได้ว่าภายในบีเกอร์มีลักษณะละอองน้ำมากมาย เพราะว่าน้ำอุ่นที่ใส่ลงไปในบีเกอร์ระเหยเป็นไอน้ำปนอยู่กับอากาศในบีเกอร์ เมื่อไอน้ำลอยไปกระจายกับจานแก้วที่ใส่น้ำแข็ง ไอน้ำก็ควบแน่นเป็นละอองน้ำเล็กๆ เห็นเหมือนเป็นควันบางๆ อยู่ในบีเกอร์ ส่วนนี้แหละค่ะที่เราเรียกกันว่าหมอก ถ้าหากไอน้ำเหล่านี้ลอยสูงขึ้นไปในอากาศเบื้องบน หรือมีกระแสลมพัดขึ้นไปสูงๆ และมีอุณหภูมิที่ต่ำลง จนไอน้ำในอากาศเกิดการควบแน่น เป็นละอองน้ำเล็กๆ รวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อน และมีขนาดที่ต่างกัน เราเรียกว่าเมฆค่ะ และเมื่ออากาศมีไอน้ำที่ลอยตัวสูงขึ้นและควบแน่นเป็นเมฆมากขึ้น ทำให้เกิดเมฆที่มีความหนามาก ละอองน้ำในเมฆก็จะรวมตัวกันจนมีขนาดใหญ่พอ ก็จะตกลงมายังพื้นโลก หรือที่เราเรียกกันว่าฝนนั่นเองค่ะ แบบฝึกหัดหลังการทดลองวิทยาศาสตร์ในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเตรียมหนังสือเด็กเก่งวิทยาศาสตร์ แล้วเปิดหน้าที่ ยี่สิบสาม กิจกรรมวัฏจักรฝน ให้เด็กๆเขียนตัวเลข หนึ่งถึงสี่ ลงในวงกลม เพื่อเรียงลำดับเหตุการณ์การเกิดฝน และระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ
ค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้แล้วนะคะว่าฝนนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรอ๋อฝนนะคะเกิดขึ้นจากการรวมตัวกันหรือว่าการระเหยของน้ำนะคะ เมื่อเจอความร้อนจากแสงพระอาทิตย์ลงมากระทบกระทบบนผิวน้ำนะคะ ก็จะเกิดระเหยขึ้นไปเป็นไอนะคะ ไปรวมตัวกันอยู่ข้างบนนะคะ เกาะกันเป็นก้อนเมฆก้อนใหญ่ๆเลยนะคะ เมื่อรวมตัวกันได้มากๆนะคะ ก็จะหยดลงมาเป็นน้ำฝนอย่างที่เราเห็นกันในทุกวันนี้นะคะ คุณครูมดก็ได้ทดลองกับเด็กๆด้วยนะคะ เป็นยังไงคะเด็กๆ การทดลองครั้งนี้สนุกกันใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆสนุกนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปแล้วก็ทำการทดลองมาฝากคุณครูมดด้วยนะคะ สำหรับในวันนี้คุณครูมดขอลาไปก่อน และเดี๋ยวเรามาพบกันในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ สัปดาห์นี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย